โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวของปู่ตารับขันนิมนต์เด้อปู่เด้อมื้อนี้ว่าสิไป ทางวัดทางว่าพุ่นแหละถึงฮอดปู่ เจทอง เอ้าลืมห้างว่าแบบแหวนถือเฮีย นี่ว่า คือว่าคอย
หนาวเนาะปู่
คือว่าคอยมันหนาวข้ากระใจแข็ง
โอ้
ปูหนาว
มันเลยว่าแห้งว่าไร
เจ็บคอพร้อมเนาะปู่
เก็บคอไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดมาก วันนี้วันที่6หมดมื้อหมดเว้นวันที่6อย่าอวยหัวเป็นวันที่9นะวันที่6ยังไม่ถึงวันที่9วันที่9ค่อยคารวะองค์ปู่ชีพขาว มะพร้าว99ลูกจำได้ไหม ชัดเจนไหม9 ธันวา 2564วันนี้วันที่6 ธันวา 2564เหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกัน6กับ9มันอวยหัวอวยหางไว้คือเก่า ใช่ไหมตัวเดียวกันนั่นแหละแมนอีหลี ก็ลองเขียนเลข6อวยหัวขึ้นมาไปเลขเก้าเห็นวะ ฉลาดวะ เขียนให้เบิ้งก็ได้ว่าเสีย เขียนเลข6อวยหัวขึ้นรูปบ่ไปเลขหนัง
เก้าจ้ะ
นั่นมันก็เลยตัวเดียวกันกันตัว ไม่มีบิดพลิ้ว ตัวเดียวกัน6กับ9ตัวเดียวกันจำไว้เด้อ
ครับ
6กับ9เป็นตัวเดียวกัน อ้าวพ่อขึ้นมามันคือว่าเรื่องเลขว่าซะ ว่าท่านได้ว่าเรื่องเลขว่าเรื่องวันที่ ว่าเรื่องวันที่6กับวันที่9 6กับ9ตัวเดียวกันเพราะว่าจังสี่หลา แม่ว่าหาเพลงเถียงมา
ครับ ครับผม
คงจะไม่เถียงหรอกเพราะว่าพูดถูกต้อง เขียนเลข6เอาหัวลงข้างล่าง โอ้ยกระดาษถึง เป็นเลข9เห็นไหมถูกต้องไหม ไม่มีใครเถียงเลย เพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกัน แต่วันนี้เป็นวันที่6แต่มันคนละวันกัน
ครับผม
วันที่9ค่อยจะฉลอง ฉลองงานไงนะลูกเด้อ วันที่9มืออัญเชิญ ปู่ที่ผาขาวคืนหอคืนห้อง นั่นล่ะ ปู่ไงของเขาได้มาสักการะบูชาลูกหลานได้มาเคารพ ได้มาจุติอยู่สถานที่แห่งนี้ พร้อมทั้งลูกหลาน มาขอพรขอเพิ่งผ้าบารมี องค์ปู่ไงองค์ปู่ชีพขาวปู่บุญคุณ ปู่พุ่มปู่ตา รวม จุดศูนย์รวม อยู่ตรงนี้ ถามว่ากูสมบัติอยู่ตรงไหนพ่ออยู่ตรงนี้ ถามว่าจะให้ลูกหลานไหมให้ ทำไมมันนานให้จังวะท่าน ให้แล้วแต่ลูกหลานบางคนก็ไม่เอา ว่าพ่อให้หน่อยว่าเอาดอกว่าท่าน เพราะว่าตัวเองยังไม่ถึงเวลา แต่ว่าถามว่าสิได้ว่าได้ ถ้าผู้ใดใจใช้ศรัทธา ได้ไปเรื่อยๆลูกได้ไปเรื่อยๆเนาะ อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธา และบารมีพอ แล้วก็รับปากรับคำเพิ่นว่าสิคอยสร้างคอยแปลงแล้วลูกแล้วช่วยกันสร้างช่วยกันแปลง บุญเฮามันจังสิเกิดได้ บุญบารมีค่อยจะเกิดวันนี้จะพาไปตรวจตาพญานาคสององค์ พญานาคสององค์ จะเบาแห้งแล้วพอว่าค่อยๆก็ได้ว่าตกใจรู้ดิ นั่งอยู่ว่าธรรมดาเลยจาดขึ้นใหญ่ ผู้นั้นคนกันเงี้ยวดอด <laughs> จากหัวหลาน ตั้งจากหัวอีหยังกระดอกกระเดียวเพราะว่าได้เป็นตัวตลกไร นางอาปากเบิ่งผู้ละคนทำได้เหนีย เคี่ยวหมากเกลือเกลือไปตามหมากเกลือเกลือ นางเบิ่งอีพอตากก็นะ นางผิงไฟว่าฉันว่า ว้ากระดอกไก่เรื่อง น้ำหมากไหล นอนลูกจังว่าขี่ได้กระดอกกระเดีย คืออยากหัวกระดอกกระเดียรู้ได้คนกันนะ พ่อกะเบิ่งพออยู่นะว่าได้เป็นตัวตลกเลย ไปยังคือจังอยากหัวแท้เนาะ มาเป็นหายเป็นหึ่งเลย นั่งอยู่ข้างทางกับหัวอยู่เดี๋ยวนี้ อีพ่อตาพาคนเป็นบ้าว่าฉัน ไปยังคือว่าเป็นบ้าว่าคือ เข้าห้องน้ำอยู่กับหัวอยู่ผู้เดียวฉันเลย ถือพ่อเข้าไปพ่อว่าฉัน ไปวันนี้ผู้ช่างนอกเมียกูเป็นบ้าว่าเนาะจังว้า อีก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 อยู่ในห้องน้ำมึงออกมาเดี๋ยวนี้แล้วมึงไปหัวหนังอยู่หันว่าฉันว่า อยากหัวพ่อตาว่าฉัน ยังในห้องน้ำกลับไปหัวคักหัวไง นั่นแหละ ทำให้ลูกหลานร่าเริงมีความสุขไปวันๆลูกอย่าไปขี้เกียจอย่าไปคิดมาก อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรจะดับมันก็ต้องดับ ไม่เกิด และก็มีดับ ไม่เกิดแก่เก็บและก็ตาย ผู้ละคนบ่ได้เก็บตายค่ะ นอนรับไหลตายซื่อๆถือว่าบุญหลายฐานมาก ตายบ่ได้ทรมานกับมึง อีหยังว่าสิเกิดว่าสิเกิดเราจะไปคิดหลาย นอนอยู่กับคิดนั่งอยู่กับคิดได้กูสิเฮ็ดจังได หนีว่ามุม หนีว่ามุมทุกคนหนีว่ามุมฟังแล้วลูกเด้อ นั่นแหละเพราะฉะนั้นทำใจดีๆไว้ยิ้มไว้ก่อนเดี๋ยวก็รวยยิ้มแล้วก็จะรวย เหมือนกับยิ้มแล้วรวยนั่นแหละ ยิ้มชู ทุกไปแล้วก็สิให้ยิ้มจริงพ่อเจ้าหนีว่าก็ยิ้ม ยิ้มมึงเป็นหยัง เพราะว่ายิ้มดีกว่าหน้าบูดสิแม่นบ่หน้าบูดหน้าแข้งว่าดี ยิ้มไว้ ไม่สามารถคารวะ แขกไปใช่มาหูจักยิ้มตอนรับยะหน้าบูดหน้าแข้งไหล แล้วยันจะเขามายืมเงินไหล เขาย่างไก่หน้าบ้านกับว่าได้ยันเขามายืมเงิน หน้าบูดไว้ ด่า หมาละคุณนี่คุณละคน ไก่หน้าไก่หลังแล้วนี่ มึงมามองหน้าได้ว่าฉันว่าให้หมา พวกเขาถึงมายืมเงินเขาได้เพิ่มไหนเขาอาย ว่าจะไปยืมเงินมาถือเขาจักถุงว่าฉันว่า ไปเราเพิ่นว่าว่าม้วนว่าม่วนว่าฉันผู้เพิ่นห่างเพิ่นมีว่าฉันผู้รังคนก็เว้าจังสันได้ผู้รังคนว่ามีอันจะกินเนาะลูกเนาะ นั่นล่ะลูก พยายามหัดพูดดี พูดดีเว้าดีแล้วลูกเด้ออย่าหน้าบูดหน้าแข็งมันบ่ดีตื่นขึ้นมา ผัวเมียคือกันได้บ่ตื่นขึ้นมาหน้าเบิ่งกับบ่ได้หน้ากับบ่ล้างผู้รังคนจมแล้วบ่ ตื่นขึ้นมาจมให้ผัวได้บ่ โอ้ยผู้ผัวกับผู้หายกับพ่อแห้งแล้วหน้ากับบ่ล้างยังมาจมกระดอกกระเบียอีว่ามาจมดีกระดอกกระเบียแต่กูแต่งมันมาจมคักๆแต่แม่กูคักๆกันยังว่าได้จมให้กูป่านนี้เด้อว่าสันว่าถูกหลาย เครียดหลายว่าสันว่าเมียจม หนีไปหาแม่เลยว่าไปชอพอชอแม่แต่แม่กูกับว่าจมป่านนี้เด้อว่าสัน มาถามเมียกูว่าย่านได้ว่าสันว่า พอดีเมียนางเขามาว่า เว้าเพิ่นเมียผู้อื่นว่าสันว่า บ่ได้เว้าเรื่องเมียเจ้าของหรอกผัดว่านี่ หานักอาจารย์เมียคือเก่า บ่สมจมให้เขา กะว่าวิว่ามุมกันเพราะฉะนั้นจะจมให้กันหลาย มันจังไรก็อยู่นำกันอดทนเอาแล้วลูกเด้อ ไปบ่มุมก้มบ่วิดกันคือเก่าด่ากันก็คือเก่า ป้อยบักห้าบักผีก็ได้อยู่นำกันคือเก่า เพราะฉะนั้น อย่าอคติต่อกัน อย่าอคติต่อกันผัวและเมีย ให้เว้ากันไม่หยังปรึกษาหารือกัน อยู่ในครอบครัวเดียวกันไม่ปัญหาหยังเว้าได้รับฟังกันได้ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันจังสิอยู่นำกันได้ ท่านบ่ให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่กันไม่ได้อยู่ไปก็ไม่มีความสุข ถามว่าสิทิมสิป้าสิระสิได้บ่ทิมคือเก่า หมาหัวก้างมันเด้อ นั่นน่ะ บ่ว่าผู้ชาย บ่ว่าผู้หญิงเป็นคือกันมั้งเพราะฉะนั้นให้เกียรติซึ่งกันและกัน หูจักแยกแยะพิชอบชั่วดีเห็นผู้ใดย่างกายข้างกับว่าได้ย่านเขามักเมีย เมียงามหลาย โดยเฉพาะ มาหาเงินเป็นต้น <laughs> คักแน่เนาะว่าได้เป็นจังท่านดอกพ่อว่าได้เป็นจังท่านดอกว่าท่านหาว่าหาว่าหลาย แต่ว่าแพทย์ใช้หลายพอว่าท่านว่า เห็นเขาย่างกายทางด้านเขามักเมียจากของ คือผู้น่ะถือปืนจังมันปืนว่าแมนดิ
ถือปืนอีกแล้วบ่ปู่งวดนี้
ถือปืนคัดงาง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 คนได้เมียกูได้ มึงหูจักว่ากูเป็นไผเมียกูได้ จุดท้องหอยกับว่านะเพราะว่าจะจุด38ว่าแต่ว่าคือกันตัว
สองหอย
จกออกมาไม่หนังหูจักว่ากระทุนกระทุนหูจักว่าหนังสติ๊ก
กระทุน
ไม่ใช่ปืนนะหนังสติ๊ก ข้ามโบราณว่ากระทุน หนังยางกระทุนหูจักว่า
อืม
คนอะไรนะคนเขาพูดภาษาไทยเขาว่าหนังสติ๊ก เอามากิน มึงมองเมียกูสิมึงเจอแล้วมึงเจอแล้ว มึงหูจักว่ากูเป็นไผวะ ตั้งแต่กูยังว่าหูจักคือกูแล้วนะกูสูนมาแล้ว มึงรู้ว่ากูเป็นใครวะจัง เดี๋ยวมึงเจอนะมึงเจอนะงวดนี้กูว่าถือจุด38คือปู่ตานะกูถือหนังสติ๊กนะกูงิ้งหัวมึงได้ว่าฉันว่า หามองเมียกูได้ ว่าเมียจะของง่ายว่า
อืม
ทั้งผู้อื่นเขาโอ้ โอ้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  แต่กินเขาน้ำก็ว่าอยากให้กินขี้ได้หลาย งามเมียจะของกันยังว่า แตงดองว่าหูจักว่าแตงมาจากบาท
จักบาทละปู่
ค่าดองเมียน่ะงามหลายชะอ่อนหลาย ถ้าเป็นบ้าเป็นสาวให้แม่ไปขอให้ฉันได้ เพราะ แพงปานใดก็ถือแตงหรอกมาผู้งามมาคือมาจบมางามชะอ่อนเมียจะของหลาย หูจักว่าแตงจักบาท แตงกับว่าได้แตงแพงเลยอีนางนกเกียบ
แม่นปู่
ว่าได้แตงแพงหรอกงามเขาหลายนะ ไปขอเงินอ่อนว่อนพอ พวกเขาอ้อนราบขาวเงาเมื่อเรา อีนางเขามีมาผู้งาม แตงจักบาท อันนี้มันสมัยใหม่ไงวะ แต่สมัยพอบ่ได้แต่งแพงเลย แต่สมัยพอ แต่ง25 บาทมึงไร สมัยพอน่ะ
อืม
25 บาท บ่แพง แต่ว่าสมัยนี้มัน25 บาทมันบ่ได้เลยมาหาแฮง
ครับผม
คือจักว่ามันแพงได้ บางเทือบางทีน่ะ ห้องค่าดองแพงแพง คืออีนังแต่งโมนั่นล่ะ เอาจักบาทเอาจักบาทไอ้พ่อว่าท่านว่า อ๋อแต่ในแพงอีหลี คือว่ามีเงินบ่ได้เมียนำเขาจ้ะ แต่งแพงคักแพงมา แต่งตังว่า895 บาทคุณละ เขาเมื่อคู่เว้นเนี่ยแต่งเมียแพงแล้ว895 บาท อ๋อมันว่าแพงแต่พอมันถือป่านนั้นหรอว่าจ้ะ สมัยนี้มันว่ามีได้พอ895 บาทเป็นหยังสิว่าไม่พอไม่พอเฮ็ดทั้งไรก็ไม่895 บาท บ่เชื่อเด้อคันบ่เชื่อไปถามเบิ่ง ว่าเขาแต่งกันบ่ แต่งหมดบ้านหมดเมือง895 บาทแต่งหมดบ้านแต่งหมดเมือง น่า ไม่ใช่สมัยเก่า25แต่ว่าสมัยนี้กับ895ก็ถือว่าแพงแล้วเลย ไอ้ร่างหลากหน่อยนะว่าได้ทอเลย
อืม
ไอ้ร่างหลากหน่อยสมัยเก่าได้15 บาท ไอ้ร่างหลากนายยังบ่ได้ค่าดอง ที่ได้เนาะผู้ให้บ่มีไผแต่งอ่ะ
อืม
โอ้ยแรงแต่น้ำเขา แรงน้ำเขาแล้วบ่แล้วเขาเอามาชงบานเลยอีร่างหลากไหน ผู้ให้หลาย
เอามาขึ้นบ่ปู่
เขาเอากลับขึ้นมาชงเขาว่าแต่งจักบาท อีร่างหลากหน่อยยังได้15 บาทอยู่ไหน เขายังแต่งอยู่ไหน เห็นว่าผู้ให้จังสิก็ได้แม่นว่า เออแต่ว่าอีร่างหลากไง บ่แต่งจักบาทแรงน้ำเขาเขาเอามาชงบาท คักแรงเนาะ เป็นห้างอีหลีแท้ พอเปรียบเทียบสมัยเก่า มาเขาหลายแรงน้ำเขาแล้ว แรงน้ำเขาหนึ่งเขาก็ว่าเป็นร่างสวยก็ว่าเป็นร่างจานก็ว่าเป็น ปูงาว่าหัก เอากลับมาชงว่าอีร่างหลากในร่างสวยว่าเป็น พอจะขายหน้าขายตามา อย่าว่าให้คนฟังหลายพออายคนแล้ว ร่างเป็นเรื่องราวถ้วยแม่แล้วเขาจะร่างเป็นร่างไหน หนึ่งเขาก็ว่าน้ำมาหนึ่งไทย มันก็ไม่มอจัดว่า ไม่งากับว่าหักทันตัว เออจังไรไปดูน้ำเพิ่งน้ำมาหนึ่งกับว่าใส่หนึ่งเขา ค่าดองแล้วว่าอะไรจักบาทเขาเอามาชงบาท แต่ว่าอีนั่งหนักหน่อยได้15 บาทหรือเปล่า เออถือว่าได้ถืออยู่เลย เนาะ ถืออยู่เลย15 บาท แต่ว่าก็นั่งหนีได้15อยู่ค่าอยู่แบบ แต่ว่าปัจจุบันนี่แตง895 บาทถือว่าสูงสุดแล้วนะ ถือว่า ถูกชุดๆแล้วถูกชุดๆแล้วนะ895 บาทถูกชุดๆแล้วนะ ว่าล่ะผู้ใดบ่ท่านได้แต่งเมียเยี่ยมแล้วเว้ย
ครับ
เอาเมียบ่ได้แต่งเขาแรงน้ำ ให้ไปปงค่ายได้แล้ว
ครับ
<laughs> พอได้ลูกสองสามคนแล้วก็สิให้ไปแต่งไว้สิ ก็ไปขอขมาลาโทษเพราะเฒ่าไม่เฒ่าแล้วล่ะ
ครับ
แต่งขันไปขอขมาเพื่อจัก895มาหาแห้งโมนั่นล่ะ
ครับผม
มาหาแห้งกับแรงน้ำเมียอะไร ไปแรงน้ำเขาเฮ็ดหยัง ไปให้ค่าดองจักน้องจัง ไปหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่แตงขันหาไปน้ำแล้วเด้อไปก็ได้
ครับผม
ขอขมาลาโทษแล้วพอเอ้ย ถ้ามาป่งค่ายละพอว่าฉันว่า แต่จริงว่าแตงว่าถือว่าฉันบัดนี้ถึงได้แตงไหมว่าฉันอีพอบอก895 บาท ใช่หายไปเด้อว่าฉัน ใช้ผ้าขวัญหายไปพอขอขมาลาโทษ อันไหนลูกได้เคยผิดพลาดไปว่าฉัน ตั้งท่านกลัวอยากแรงน้ำเขาได้มาหาแห้งกับแรงน้ำเขาเลย ว่าได้แต่งเลยนี่ก็ได้ อีร่างรากน้อยคือให้ผัวไปแต่งไหมเขาบ่แต่งหรอกเขาบ่มีเงินจักบาท15 บาทก็เอาโทษท่านเรา ได้แค่นั้นแหละอีร่างรากน้อยได้15 บาท ว่าได้อีกว่าไม่คิดได้อีก <laughs> ว่ามีไหวว่าแต่งอีก ขี่ได้ก็ขี่ได้นะว่าเฝ้าเรื่องนี้ล่ะ เฝ้าหอเฝ้าห้องเรื่องนี้ล่ะก็วิ่งนั่งหนักไง หนึ่งเขาว่าเป็นร่างถวยว่าเป็น เอาผัวแล้วเขายังเอามาชงหอดบาท <laughs> มาขายขี่นาพ่อเนาะ มาขี่ไรขี่เร่ อีนั่งหนักน้อยกับข้าอยู่ร่างถวยเป็นไม่ได้15 บาท ได้15 บาทค่าดอกนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ผู้ใดบ่ท่านแต่งลูกแต่งเมียให้พากันไปแต่งเด้อ จำได้ว่าเราบอก895บ่ได้บอกเลขได้นี่บอกค่าดอง ค่าดอง ค่าดองแพงแต่ว่าค่าแห้งมันหน่อยได้พอว่าค่ะ ว่าค่าแห้งมันหน่อยนั่นน่ะก็ได้บอกว่าให้แพง895แต่ว่าเพื่อนมากพอว่าบ่ท่านได้แต่งนี่ พากันไปแต่งเลยเด้อ
ว่าหันเอาหลายอยู่แล้วปู่
ว่าราคาดองแพง ค่าแห้งมันหน่อยว่าจ้ะเอาพอเลยว่า เอาจังสี่ไปพากันไปแต่งเอาเข้าไป มันจังว่าผิดหีบผิดข้องไหมวะ
ครับผม
มันจังว่าผิดหีบผิดข้องผู้ใดเคยแรงน้ำกัน พากันไปแต่งค่ะ ไปเว้าพ่อเว้าแม่ค่ะแต่งขันไปเด้อ895นั่นล่ะ
ครับผม
มาหาแห้งว่าหากันแต่งเดี๋ยวเพิ่นบ่รักว่า แข่งแต่งคักพอว่าซั่น
เออ
ว่าสิไปแต่งอยู่นั่งรถเกียบหลับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่อยู่ว่าซั่น โอ้ยว่าจะสิได้ไปแต่งใหม่อีกคือว่าซั่นว่าแต่งใหม่ได้เดือน
โอ้
เดือนท่านว่าได้ว่าใกล้ถึงหมดแล้วเด้
ครับผม
มันใกล้ถึงหมดปีแล้วเด้อเขาอนุญาตให้แค่เดือนนี้เดือนเดียวดิ ให้แต่งกันน่ะรู้จักวะ
ครับผม
เออขั้นเดือนหน้ามันเป็นปีใหม่แล้วไรบ่ได้ไร
ครับ
ให้พ่อพากันไปแต่ง แต่ง895 บาทนั่นน่ะ แต่ว่าทำรับมือนี้สิได้ไปตรวจตาอีกคือเก่า
อืม
บ่รู้จักว่าช่างเฉยเฮ็ดฮอดไสแล้ว
ครับผม
ช่างเฉยลงสีเหลืองเออหืออยู่
อืม
เดี๋ยวจะพาไปตรวจตาอีกพระสังกัจจายวันนี้ ไปถึงไหนแล้วถึงยอดดอยหรือยัง เออไปวัดความสูงอีกละบาทโอ้ยวันนี้วัดความสูงว่าหันวัดฐาน
อืม
บ่แม่นความสูงผู้ทั้งคนกับว่าท่านหูจักได้
ครับผม
แต่ว่าเมื่อนี้พอสิพาไปวัดความสูงเพราะว่ามันไกลสิแล้วแล้วนะลูกเนาะ
ครับ
ไปวัดความสูงสูงเร็ว ลงมา ลงมาหอดฐานลงมาหอดพื้นคนนี้ วัดจากสูงลงมาหอดพื้นมันสิได้จากไหมแม่นบ่
ครับ
เมื่อนี้ละสิไปถามเมื่อนี้ละช่างเคยห้ามโกหกนะโกหกพ่อไม่ได้ ต้องเป๊ะเป๊ะงวดนี้ต้องวัดให้มันเป๊ะ ว่างหันวัดฐานจังไหนกับว่าถือวัดหน้าวัดหลังพ่อร่องใจคือพ่อร่องใจช่างเฉยมึง พ่อว่า97ได้ไหม หรือจะเลื่อนมา98ช่างเฉย คือว่าวัด058เขาว่า
อืม
มันว่าไม่นะแต่ว่า มันก็เลยได้จังสันเข้าใจไหม
ครับผม
งวดนี้ความสูง ความสูงลงมา จากสูงลงมาต่ำ เดี๋ยวจะวัดได้เท่าไหร่วันนี้ ช่างเฉยจะเฉลยนะ ไม่ไปไม่รู้นะไม่ไปไม่รู้นะจะบอกให้นะ อย่าให้มันคือกันกับไปเติมรถวันที่19นะ ห้ามขืนนะ ไม่ไปวันนี้ไม่ได้นะจะบอกให้ ไปเมื่อนี้ละไปเมื่อนี้ละได้รักสามอยู่หรอก ได้รักสามคือว่า ได้อยู่หลักความสูงพักกันไปพิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อ เอาจังใช่ละ
เดี๋ยวจะฟัง
เอาอีกอย่างอีก
มีพ่อแขกทักฝากถวาย
เอา อันนี้เขารักเขารัก
<laughs>
อ้าวอีกแล้วพี่พอง ได้ข้ามเดียว ข้ามอื่นมาบ่เป็น แคบอยู่ ได้อยู่ดอก อ่ะพากันไปเบิ่งแล้วว่ะ เออ ไปถามเบิ่งเอา หายไม่เจอไม่รักไม่เจอไม่หวานหายเงาไหลเราหายพ่อไหลว่ากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนแล้วลูกแล้วหาทางไม่ดี
ค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปู่เพิ่นก็ย้ำมา 895 เนาะค่ะพี่น้อง ให้พิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ